สวัสดีด้วยนะครับผมพบกับผมป่านุก กับรายการดีๆที่อาจจะไม่มีสาระอะไรนะครับผมวันนี้ผมก็จะไม่มาแค่เกมหรือว่าเล่นเกมอะไรโชว์นะครับแต่ว่าวันนี้จะมา ลิ้นพันกัน จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดการติดตั้ง Metal Gear Rising Revengeance ผมก็จะอ่านไม่ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม คืออย่างแรกเลยคือ ผมจะมีลิงก์นะครับคือเข้าไปในเว็บนี้ นี่ ตรงนี้ครับผม แล้วก็กดตรงที่ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ปุ๊บ นี่ครับมันจะมี ไฟล์ให้โหลดนะครับผมก็กดดาวน์โหลดเลย ดูด้านซ้ายมือข้างล่างครับมันก็จะมีบอกนะครับว่าโหลดลงมาตรงนี้แล้วก็เปิดขึ้นมา ก็จะมี เนี่ยครับให้ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด ก็กดดาวน์โหลดไปเลย แต่ของผมคือดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ 3 วันนะฮะ แล้วก็ผมขอแนะนำนะครับผมแนะนำสำหรับคนที่อยากโหลดเร็วนะก็คือว่า ให้โหลดช่วงตีห้าครับตีห้าถึง2 โมง มันจะเร็วมากเลยหรือว่าถ้าไม่ถึง2 โมงดีก็ ดูตรงเลขเนี่ยครับความเร็วนะความเร็วของมันจะถ้ามันต่ำกว่า100ฮะ ก็หยุดไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาโหลดต่อใหม่วันหลังนะครับผม ก็คือว่า มีคนชอบแนะนำเที่ยงคืนประมาณนี้ฮะ มันก็ดึกไปนะฮะ บางคนนี่ยังเด็กอยู่ก็ดึกไปต้องมาตื่นเรียนไม่ไหวอ่ะก็คือแนะนำเลยตอนเช้าตื่นเช้าตีห้าอย่างเงี้ยโหลดเร็วมาก แล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์นี่ น่าจะยากนะฮะเพราะว่าคนอยู่เยอะมากเลย เมื่อเราครับโหลดเสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกไปเลย กด ปุ๊บ นี่ครับผมมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ นี่แล้วดับเบิลคลิกที่มันเลยครับ รอครับรอ โอเคอันนี้คือ ผมเนี่ยกดไปแล้วครับผมกดไปแล้วก็เข้าไปเลยครับนี่ครับมันก็จะเป็นไฟล์เหมือนเล่นเกมเลยครับผมเหมือนเอ้ยไม่ใช่เหมือนแผ่นเกมนะครับก็ มันจะมีตรง start นี่ครับให้กด start ก็กดไปเลย อ่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ครับผม มันก็จะมีเพลง อะไรต่างอะไรขึ้นมาก็คือเราก็เลือกไดร์ที่เราจะ เซฟลงนะครับผม นี่ผมเลือกนี่ไดร์ดีนะครับผม กด next อันนี้คือแล้วแต่คุณจะอันนี้ไหมครับ ก็คือผมจะให้มันเล่นเลย โอเค install โอเคครับ ก็คือ รอครับ รอจนมันเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งครับผม คือ เดี๋ยวจะนึงครับ stop music กัน คือ ผมอยากจะแนะนำนะครับ ถ้าคนที่มีงบประมาณนะครับ ไม่แนะนำให้ ไม่แนะนำให้มาโหลดอย่างนี้นะครับ ควรที่จะซื้อของแท้นะครับผม เพราะว่า อาจจะทำให้เรา มันอาจจะทำให้แบบคนที่ เขาผลิตนะฮะ มัน เสียความรู้สึกอะจริงๆ แล้วเขาผลิตมาแม่งโหลดแต่โหลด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 เดียวเลย สังเกตครับว่าเกมคอมนะจะมาช้าสุดตลอดเลย เพราะว่าเกมคอมมันหาโหลดได้ง่ายกว่าเกมอื่นนั่นเองครับ ก็ ฝากกันด้วยนะครับ ใครมีงบประมาณก็ควรที่จะ ซื้อของแท้นะครับผม แต่ถ้าคนไม่มีจริงๆ นี่ครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะ ผมก็เป็นคนที่ไม่มีเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว รอจนมันเสร็จนะครับผม โอเคครับ มันก็จะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ผมก็จะมา บอกก่อนนะครับผมว่า เกมทุกเกมนะครับ มันมีประโยชน์ของมันนะฮะ ไม่ใช่แบบ เล่นไปเรื่อยๆ ไม่มีสาระอะไร คือเกมทุกเกมก็คือมันมีประโยชน์ของมันมากมายนะครับผม คนเราอาจจะดึงมาใช้น้อย หรืออาจจะไม่ใช้มากนะฮะ ก็ แล้วแต่คนนะครับผม ผมอยากจะพูดมากเลย ไอ้พวกที่บอกว่า ไอ้เด็กน้อยเล่นเกมมากไปปล้นแท็กซี่เนี่ย แม่งโคตรควายนะฮะ ควายจริงๆนะฮะ ใครจะไปกล้าปล้นนะฮะ ไอ้พวกนั้นแม่งโรคจิตทั้งนั้นนะที่ไปปล้นนะฮะ มันไม่มีครับที่แบบเล่นเกมแล้วไปปล้นนะฮะ คือเราต้องเอาแบบเหมือนกับว่า ความคิดของเราคือ เราเครียดจากเรื่องอื่น เรามาลงที่เกม น่าจะได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวต่อเลย นี่ครับ ผลนี้ก็เรียบร้อย นี่ครับก็ เรียบร้อยครับลงเรียบร้อยนี่ครับดูครับ เฮ้ยอย่าพึ่ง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  มันไม่น่ามันยังเล่นไม่ได้นะครับมันยังไม่ลงแคร็กเลยอะ คือตอนนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับผมเมื่อกี้ผมสั่งรัน <laughs> โอ้โหโอเคเมื่อกี้ไม่ต้องกดตรงอันนี้ก็ได้นะครับผมคือ มันอาจจะสั่งรันเล่นเลยคือแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือการแคร็กนะครับผม เด็กๆส่วนมากครับที่จะไม่รู้ว่าลงยังไงทำไมมันลงแล้วเล่นไม่ได้ แม่ง พูดตรงๆนะแม่งลืมลงแคร็กนะฮะมึงไม่ลงแคร็กมันจะเล่นได้ยังไงอ่ะ โอเค นี่ฮะเรามาก๊อปนี่ครับผมอันนี้ครับก๊อปไปให้หมดเลยนี่ ปุ๊บ อันนี้ไม่ต้องกดตัวรัดนะฮะกดตรงๆเลยฮะ เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงอีก โอเคผมเซฟไว้ไหนนี่ ครับ โอเค เฮ้ยโอ้นี่ครับผม แล้วก็ ลงไปเลยปุ๊บกดนี่ ป๊อป เรียบร้อยครับผมก็แค่นี้ก็ เล่นได้แล้วนะครับก็ เอา พอเล่นแล้วก็อย่าลืมนะครับผมว่า เราต้องเอาประโยชน์จากเกมนะครับมาเล่นนะฮะเอ้ย มาใช้นะครับไม่ใช่ที่แบบเอาเกมอะไรมา เอาเกม เอาโหผมไม่พูดละลิ้นพันกันนะฮะก็คือถ้าใครแบบ ลิงก์โหลดมันพังหรือมันเสียหรือมันแบบโดนลบอย่างนี้ก็บอกผมได้ทางแฟนเพจนะครับข้างล่างแล้วก็หรือว่า จะบอกผมใต้คลิปก็ได้นะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวเกมนะครับในคลิปต่อไปคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ